ผู้ชมมาดูค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีการนำคณะตรวจเยี่ยมที่สถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ เพื่อกักกันผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง หรือเขาเรียกว่าผีน้อยนั่นเอง ผู้ที่มีการติดเชื้อแล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นยังไงมาดูค่ะผู้ชมคะผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมกับนายวรทัศน์ทุลีจันทร์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและคณะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือได้ที่เขาเรียกกันว่าไวรัสโคโรนานั่นเองค่ะผู้ชมคะได้เดินทางมาที่อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ณพุทธมณฑลอีสานบ้านเต่านอตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นต้องบอกว่าจากภาพที่เห็นนะคะซึ่งตรงนี้ณตอนนี้เลยได้มีการถูกคัดเลือกจัดให้เป็นสถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดขอนแก่น สำหรับผู้ที่กักกันนะคะผู้ที่เดินทางจากกับประเทศกลุ่มเสี่ยงคนที่ติดเชื้อแล้วก็อยู่ในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยสถานีดังกล่าวจะได้มีการจัดเตรียมสถานที่นอนไว้ให้หมด สี่สิบ เตียง มีทั้งหมอน มุ้ง คือมุ้งครอบเขาจะครอบไว้เป็นของใครของมันตามที่ภาพเห็นเลยค่ะจะมีที่นอนให้อันนึง มีมุ้งให้คือปิดไว้ให้เลยนะคืออยู่ในนั้นเลยแล้วก็จะมีของใช้ส่วนตัวให้ผู้ชมอยู่ในนั้นเลยอยู่ตรงเตียงนั่นแหละ แล้วช่วงระยะเวลาห่างกันเขาจะมีห่างกันแต่ละเตียงคือประมาณสองเมตรเขาจะไม่ให้นอนติดกันนะคะผู้ชมคะซึ่งเวลาเรานอนเราจะนอนติดกันเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันก็คือเป็นเตียงใครเตียงมันใช่ไหมอันนี้เป็นเตียงใครเตียงมันก็จริงค่ะผู้ชมคะแต่เขาจะมีการเว้นระยะห่างสองเมตรนั่นเองคือสองเมตรไปเลยพร้อมกับมีเครื่องเสียงโทรทัศน์และห้องน้ำโดยเฉพาะ แล้วก็แพทย์พยาบาลเพื่อให้เป็นระบบคัดกรองแล้วก็มีการติดตามสำหรับบุคคลที่มีอาการใกล้เคียงหรือไม่แน่ใจว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่า ที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนั่นเอง บางคนกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ยังไม่แน่ใจ ว่าตนเองเป็นโรคหรือเปล่าก็ต้องมีการมากักตัวไว้ก่อนเพื่อที่ตรวจดูให้แน่ใจว่า คุณจะเป็นหรือไม่เป็นนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นมาเป็นผู้นำแล้วก็ผู้เฝ้าแล้วก็มีการออกกำลังกายด้วยคือเขาจะมีการพาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะพร้อมกับมีทีมทางพระสงฆ์ได้มาจัดพิธีทางศาสนาอีกด้วยโดยจะมีการสวดมนต์ตอนเช้าและตอนเย็นคือมีการทำวัดเย็นทำวัดเช้าก็คือจะมีพระมาดูด้วยนะคะก็จะมีการคอยมาสวดมนต์ต่างๆทาทำพิธีทางศาสนาต่างๆเพื่อที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจเพราะอะไรคะคุณผู้ชมคะเพราะบางคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง น้อยใจ จะมีชีวิตรอดหรือเปล่า จะรักษาหายหรือเปล่าเพราะยังไม่มีความมั่นใจตรงไหนว่าจะรักษาได้จริงๆหรือแม้แต่ว่ารักษาได้แต่ร่างกายของเราจะรับมือกับโรคตรงนี้ไหวหรือเปล่าใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการ มาบำบัดจิตใจกันไม่ว่าจะเป็นของทางพระพุทธศาสนามาคอยสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็มีทางด้านของกีฬา เจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวเข้ามาช่วยออกกำลังกายให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ส่วนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะนายสมศักดิ์จังตกุลก็บอกนะคะว่าขอยืนยันจังหวัดขอนแก่นยังไม่มีผู้ที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมป้องกันของโควิด สิบเก้า ไว้โดยมีการเรียกประชุมคณะกรรมการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อสรุปว่าให้มีการตั้งรับโดยจะมีสถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดขอนแก่นนั่นก็คือที่จะรับมือไว้นะคะนั่นก็มีอ่ามีพุทธมณฑลอีสานอันที่หนึ่งส่วนอันที่สองก็จะเป็นกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งตัวนี้ก็เป็นส่วนที่สองนะคะส่วนที่สามจะเป็นที่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามและสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น สรุปแล้วก็เป็นสี่สถานี สี่ที่พักพิงที่สามารถรองรับคนได้ถึง หนึ่งพัน คนนั่นเอง นะคะนโยบายของรัฐบาลนะคะต้องบอกเลยค่ะว่ามีความชัดเจนนะคะส่วนกรณีผู้เดินทางกลับจากประเทศเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไม่มีอาการมาถึงจังหวัดขอนแก่นแน่นอนนะคะก็จะต้องเข้าสู่สถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดขอนแก่นเป็นเวลา สิบสี่ วันก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ต้องดูอาการทุกวันว่าเป็นยังไงบ้างอาการแต่ละวันจะแสดงอาการออกตอนไหนบางทีกลับมายังไม่เป็นแต่มักจะมาแสดงอาการหลังจากที่ผ่านไปแล้วก็ได้ เขาก็ต้องมีการกักตัวไว้ก่อนเพื่อต้องตรวจดูให้แน่ใจว่าคุณจะได้ไม่เอาเชื้อตรงนี้ไปแพร่ใส่คนอื่นแล้วมันก็จะได้ไม่กระจายออกไปนั่นเองนะคะก็จะมีโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นมาคอยดูแลคอยสอบประวัติคนไข้ทุกๆวันเป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะผู้ชมคะต้องบอกเลยค่ะว่าขอให้ประชาชนได้มีการตรวจสอบว่าถ้าใครมีการหลบเลี่ยงจากประเทศกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า เข้ามาในยังจังหวัดขอนแก่นของเรา ขอให้มีการแจ้งเข้ามาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็จะมีรถโดยเฉพาะป้องกันของรถโควิด สิบเก้า ไปรับท่านทันที ไปรับเพื่อเอามาส่งที่สถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดขอนแก่น สำหรับผู้ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมาจากประเทศเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีจำนวนทั้งหมด แปด ท่าน จะมีการคัดกรองจุดแรกนั่นก็คือสนามบินขอนแก่นเพื่อตรวจอุณหภูมิร่างกายว่าปกติหรือเปล่า ไม่มีอาการที่จะแสดงออกเป็นโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมแต่ก็ต้องเข้ามาที่สถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อนนะคะไม่ใช่ว่าตรวจตั้งแต่ต้นทางนั่นก็คือลงมาจากสนามบินแล้วคุณจะกลับบ้านได้เลยถ้าคุณตรวจแล้วไม่เจอเปล่าเมื่อคุณออกมาจากสนามบินตรวจแล้วจะมีรถรับส่งนั่นคือไปรับท่านที่สนามบินเพื่อมายังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดขอนแก่น กักตัวคุณไว้ทั้งหมดสิบสี่วัน เพื่อให้แน่ใจว่าระยะเวลาสิบสี่วันนั้นคุณจะไม่มีการติดเชื้อคุณจะไม่มีการแพร่ระบาดเอาโรคตรงนี้ไปติดผู้อื่น ต้องตรวจให้แน่ใจให้แน่ใจว่าสิบสี่วันนี้คุณหายแน่ๆคุณไม่ได้เป็นอะไรแน่ๆหลังจากที่สิบสี่วันผ่านไปแล้ว คุณออกไปไหนคุณก็ไปได้นี่แหละคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่า ยังไม่มีความมั่นใจอะนะแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจังหวัดขอนแก่นเราตรงนี้สามารถรองรับได้ถึง หนึ่งพัน คนนะคะอย่างที่บอกไปก็จะมี พุทธมณฑลอีสานกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่นมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะแต่ตรงนี้ซึ่งอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ต้องบอกว่า จังหวัดขอนแก่นตอนนี้นะคะที่กองร้อยอสขอนแก่นจำนวนแปดรายซึ่งมีจังหวัดขอนแก่นสองรายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอีกหกรายอย่างที่นำเสนอไปที่บอกว่ามีทั้งหมดแปดท่าน แปดท่านที่เข้ามาที่สถานีศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะอยู่ที่กองร้อยอสขอนแก่นจำนวนแปดรายที่นำเสนอข่าวไปที่บอกนะคะก็จะมีขอนแก่นสองราย จังหวัดใกล้เคียงอีกหกรายซึ่งจังหวัดข้างเคียงมารับตัวเพื่อไปดูอาการในจังหวัดของของท่านนั้นประมาณนั้นนะคะก็คือจะมีการกักตัวไว้ทั้งหมดสิบสี่วันนะ ก็ตามนี้แหละคุณผู้ชมคะ ลงมาจากเครื่องแล้ว ยังไม่ได้กลับบ้านนะ คุณต้องไปที่สถานีเพื่อกักตัวทั้งหมดสิบสี่วัน สิบสี่วันที่ต้องคอยอยู่ที่นั่นคอยดูแลตัวเองจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลจะมีเจ้าหน้าที่คอย ดูเลยว่าอาการตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง มีอาการใกล้เคียงมีอาการจะแสดงตอนไหนอ่ะเผื่ออีก สองสาม วันมาแสดงอาการก็ได้แล้วอยู่บางคนก็อาจจะแบบ น้อยใจเนาะ ก็กลัวว่าจะเองจะเป็นหรือไม่ได้เป็นไม่ต้องกลัวนะคะคุณผู้ชมคะก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลมีเจ้าหน้าที่เขาคอยพาออกกำลังกายทุกวันมีเจ้าหน้าที่ทางวัดนะคะพระสงฆ์ก็ได้มีการมาจัดพิธีทางศาสนาคือมีการสวดมนต์เช้าเย็นเนี่ยก็ได้บุญด้วยถือว่าดีเหมือนกันนะผู้ชม
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว
สนับสนุนรายการโดยเป๊ปซี่ซัมเมอร์ซ่าคว้าทองมูลค่า สิบ ล้าน